เก็บตกวันที่ญาติญาติมาบ้านค่ะ แม่ของหญิงนะคะจะมาเย็นๆค่ะหิวกันแล้วค่ะก็เลยมาหากินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือร้านประจำค่ะ
ค่ะ ค่ะ คะ
มีโชตาเลหนึ่งแมตช์ด้วยนะคะกินสองคนนะคะก็ประมาณนี้ค่ะ
กิน
ไม่เยอะนะคะแบบนี้กินแบบชิลๆค่ะรับบทเป็นมือปรุงค่ะ
ค่ะ
จะปรุงทีเดียวทั้งหมดเลยนะคะ ใส่พริกเยอะๆนะคะ แซ่บๆค่ะ ขาดไม่ได้เลยต้องเป็นแคบหมูเจียวค่ะก็กินไม่เยอะนะคะ
ค่ะ
กินแค่รองท้องค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ต้องไปเจอกับเมนูอาหารของที่บ้านหญิงค่ะแม่แม่พี่พี่ๆมาจากจันทร์นะคะ
ค่ะ
เตรียมตัวเลยค่ะ กับข้าวต้องเยอะแน่นอนค่ะแม่และพี่ของหญิงนะคะ
ค่ะ
มาทีไรก็ต้องเตรียมอาหารมาค่ะ มาจากจันทร์นะคะ มาหาหญิงที่ชลบุรีก็ยังเตรียมมาค่ะ และนี่ค่ะ ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ แม่กับพี่มาถึงแล้วค่ะทำกับข้าวมาให้กินนะคะ
ค่ะ
จากจันทบุรีเหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีแต่ของโปรดหญิงนะคะ อันนี้เป็นแกงสดหน่อไม้หญิงชอบมากค่ะ ก็จะมีทั้งกับข้าวผลไม้ขนมจีนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
วันไหนที่แม่มานะคะ ไม่ต้องเตรียมทำกับข้าวรอเลยค่ะ เพราะแม่เตรียมมาให้หมดทุกอย่างแล้วค่ะ และฝีมือการทำอาหารนะคะของพี่หญิงแล้วก็ของแม่นะคะ
ค่ะ
จะบอกว่าสุดยอดมากๆค่ะหญิงก็เอาผลไม้มาให้เพื่อนๆพี่ๆกินนะคะ
ค่ะ
หน่อไม้ค่ะ แกงสดหน่อไม้นะคะ เมนูโปรดหญิงเลย กับข้าวคือเยอะมากแล้วจะผัด
อะไรจ๊ะ
จะผัดอันนี้หญิงด้วยนะ ผัดผัดก๋วยเตี๋ยวให้หญิงอีก โอ้โห อืม อร่อยมาก
เมนูโปรดของหญิงเลยค่ะ เป็นแกงหน่อไม้นะคะ หน่อไม้สดค่ะ แกงใส่ไก่ใส่ชะอมนะคะ ของโปรดเลยค่ะ
เอาใครวะ
มันจะคล้ายๆหมูป่าค่ะ เขาจะนุ่มกว่า เนื้อเขาจะกินอร่อยกว่า
อะไร กินจากบ้านมาแล้ว
มีใครทายถูกบ้างไหมคะว่าเนื้อที่หญิงกินอยู่แกงเผ็ดที่หญิงกินอยู่ เป็นแกงเผ็ดของตัวอะไรเฉลยเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นแกงตะพาบค่ะ คืนนี้ขอตัวนอนก่อนนะคะตื่นเช้ามาก็เจอกับกับข้าวแบบนี้เลยค่ะก็ยังไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าอะไรเลยนะคะ
คะ ค่ะ
ตื่นมาเจอแบบนี้ พี่กับแม่ก็ชวนกินข้าวเลยค่ะเมนูของเมื่อวานก็ยังพอเหลืออยู่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีเมนูเสริมขึ้นมาอีก ก็เยอะเหมือนกันนะคะ
อันนี้กำลังทำต้มยำนะคะ เพื่อนบอกว่าเหมือนมีงานเลี้ยงงานบุญนะคะ เออ
ไปกินเมนูมื้อเช้าของเรากันค่ะ เมนูก็ประมาณนี้เลยนะคะ จะบอกว่าเยอะมากๆและอร่อยมากๆเลยค่ะพี่ของหญิงนะคะทำกับข้าวให้กินทีนะคะ
ค่ะ
เหมือนว่าที่บ้านหญิงมีงานเลยค่ะเต็มไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเลือกกินอะไรดีเลยค่ะ เลือกกินกันไม่ถูกกันเลยค่ะปลากระบอกทอดกระเทียมก็คือสุดฟินเลยค่ะ
ค่ะ
ยังไม่จบแค่นี้นะคะ
ค่ะ
พี่ของหญิงยังไปผัดก๋วยเตี๋ยวต่ออีกค่ะก็ขอขอบคุณพี่ๆแม่ๆนะคะสำหรับอาหารมื้ออร่อย
ค่ะ
ตัดคลิปมาส่งแม่กลับบ้านเลยนะคะ
ค่ะ เอาไว้
เจอกันใหม่นะจ๊ะพี่ๆแม่ๆบ๊ายบายจ้า